โอเค วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องฐานตั้งเสากังหันลมนะครับ หลักการก็เดี๋ยวเราจะมีเสากังหันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะร้อยน็อตนะร้อยน็อตสี่หุน ถ้าใครเคยเห็นกังหันก็จะนอนเสานู่นนะเสานะครับ ตั้งเสร็จแล้วมันก็จะหมุน ใช้น็อตร้อยที่ที่ตัวเสาที่ตรงนู้นนะครับร้อยที่เสานู่น ทีนี้ผมก็จะบอกว่าเนี่ย ผมจะใช้เหล็ก เหล็กราง เหล็กรางเนี่ยสามนิ้วนะครับ ความยาวนี่เมตรหนึ่ง จากจุดนี้มาถึงจากหัวเสาเนี่ยมาถึงตรงนี้ประมาณสามสิบเซน เราจะฝังดินฝังดินประมาณสามสิบเซนนะครับ จากนี้ลงไปเนี่ย เราจะฝังดินประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับโผล่พ้นดินไว้ประมาณสามสิบเซน <coughs> ปลายเสาก็ปลายเสาก็จะมาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ประมาณห้าเซน ตรงนี้สำหรับสายที่จะลอดออกมา สายก็จะลอดออกมาสำหรับให้เราไปลากไปไหนก็แล้วแต่ นี่คือระดับดินที่เราจะฝังนะครับ <coughs> เหล็กป้องอ้อย ทั้งแนวตั้งแนวนอนเนี่ยเก้าสิบเซนแสดงว่าคุณต้องขุดหลุม กว้างเมตรคูณเมตร ลึกลึก ลึกอยู่ที่อย่างน้อยแปดสิบเพราะตรงนี้จากจุดนี้ลงไปเนี่ยมันเจ็ดสิบเซนใช่ไหมครับ คุณก็เทดินอีกด้วย บวกอีกสิบเซนก็เป็นประมาณแปดสิบเซนนะครับแปดสิบ แปดสิบกว่าก็ได้ เหตุผลที่ต้องทำให้มันลึกกว่านี้เพราะให้มันลึกขนาดนี้เพราะว่า <coughs> ถ้าคุณไม่ทำตัวฐานเนี่ยให้ลึกใหญ่ <coughs> เวลาใช้คานงัดยกขึ้นเนี่ยฐานนี้มันจะลอยนะครับ ถ้าคุณฝังดินนิดๆหน่อยๆตื้นๆ เตี้ยๆคุณทำเตี้ยๆเนี่ยเวลาคุณใช้คานงัดยก ฐานฐานตัวกังหันตัวเนี้ยมันจะลอย แต่ถ้าคุณใช้รถเฮียบยก ใช้นั่งร้านยก อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าจะใช้คานงัดยกอย่างของผม ผมใช้คานงัดยกเนี่ย คุณต้องทำฐานตัวนี้ให้ใหญ่นะครับทำฐานนี้ให้ใหญ่โตเลย ให้รับน้ำหนักเป็นตุ๊กตาล้มลุกเลย สามารถที่จะใช้คานงัดยกได้อันคนที่เคยดูก็จะเห็นว่าผมใช้คานงัดยกเนี่ย ผมเวลาผมไปตั้งกังหัน จะบนเกาะบนภูเขาถิ่นทุรกันดารยังไงก็ช่าง ผมก็จะเอาใช้รถดึง หรือใช้คนดึงก็ได้ อย่างน้อยสี่ห้าคนใช้คนดึงได้นะครับ เป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกมาก อันนี้ก็เลยมาบอกขนาดต่างๆ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่าง โอเคนะครับ หลายคนถามมาผมก็ยังไม่มีเวลาจังหวะได้อธิบายสักที เที่ยวนี้มีโอกาสแล้วก็เลยอธิบายให้ฟังนะครับ